ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมทั้งหลาย คุณกำลังจะได้ก้าวข้ามผ่านจุดที่ตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในรอบปีนี้ไปได้แล้วนะคะ เพราะว่าบรรดาดวงดาวทั้งหลายนั้นก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งลาภะที่หมายถึงความเสื่อมความตายความเสีย หาย เอาล่ะสำหรับในท่านใดนะคะที่ก่อนหน้านี้มีเหตุให้คุณนั้นจะต้องพบกับความพลัดพรากจากลา จะต้องจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เดือนตุลาคมนี้แหละนะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สิ่งดีงาม ความสุภาพ ความสมหวังทั้งหลายค่ะ ก็จะค่อยๆทยอยเข้ามาหาเจ้าชะตามากขึ้น ส่วนบรรดาดวงดาวทั้งหลายนะคะ ที่กำลังโคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้ คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทั้งหลายคะ ก่อนอื่นนั้นนะคะ ในช่วงเวลาที่แม่หมอลงคลิปนี้ไปค่ะ นั่นก็คือประมาณช่วงปลายเดือนกันยายน ก็ปรากฏว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมานะ จะยังโคจรเข้มแข็งอยู่ในราศีกัน ดังนั้นค่ะปลายเดือนกันยายน ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 5 ตุลาคม ชาวกุมค่ะถือว่าตัวของคุณนั้นจะยังตกอยู่ในด้านเคราะห์ด้านกรรมนะคะ เอาล่ะแม่หมอขอให้คุณนั้นจงดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดี เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายและดาวพุธนั้นก็ยังเป็นตัวแทนของ ข่าวสารจึงอาจจะส่งผลให้ชาวกุมหลายๆคนมีโอกาสที่จะมีข่าวที่ไม่ดีเข้ามานะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นข่าวเกี่ยวกับความเจ็บความตาย ความสูญเสียของเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่จะรู้จักกับคุณก็ได้ รวมไปถึงค่ะชาวกุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ถือว่าช่วงนี้ค่ะมีโอกาสที่ คุณจะพลัดพรากจากลากับคนที่คุณ รักก็ได้นะคะ ดังนั้นเนาะชาวกุมปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบกับความผิดหวัง จะมีความทุกข์ใจขึ้นได้นะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอให้คุณนั้นจงอดทนนะคะ ประคับประคองสถานการณ์ในช่วงนี้ไปให้ได้ก่อน และเมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคมนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ของคุณก็จะ ค่อยๆดีค่อนข้างที่จะดีนะคะ ก็นับตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมชาวกุมดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลและตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลดี เพราะว่าเมื่อดวงดาวได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสมหวังก็ ย่อมจะหนุนนำให้มีสิ่งดีๆงามเกิดขึ้นในชีวิตและดาวพุธนั้นก็จะโคจรร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะคะ จึงส่งผลดีเนาะเกี่ยวกับ การพูดการเจรจาการค้าขายหรือถ้าใครที่ เคยเจ็บไข้ไม่สบายคุณก็จะกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้น เอาล่ะดาวพุธเดินนอกจากเป็น ดาวสหัสสะแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนมานะเมื่อเข้ามาเป็น สุภะนะคะที่แปลว่าแดนไกลต่างถิ่นเราก็สามารถ ถอน นุมานได้นะคะแปลว่าความเศร้าความเสียใจก็จะ ห่างจากเราไปเช่นกันและจากนี้ต่อไปค่ะชาวกุม คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามามากขึ้นบางครั้งบางทีนะคะเพื่อนทางไกลก็จะติดต่อหรือว่าจะเยี่ยม มาหาคุณก็ได้นะคะในวันที่ 9 ตุลาคมค่ะดาวพระเกต จะย้ายเข้าไปสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งการงานจึงส่งผลให้ชีวิตของชาวกุมจากนี้ไปจะไม่ค่อยอยู่นิ่งแล้วนะคะจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาให้คุณจะต้องทำมากขึ้นโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของงานบุญงานกุศลงานช่วยเหลือคนอื่นหรือบางท่านนั้นก็อาจจะ ได้ไปร่วมงานพิธีเกี่ยวกับ ขอ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ที่ 16 ตุลาคมค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกอีกหนึ่งดวง และก็ในวันที่ 24 ตุลาคม ดาวพุธก็จะย้ายตามดาวศุกร์เข้ามาเอาละค่ะ ทีนี้พอมีดาวหลายดวงเนาะไปซุมนุนร่วมตัวกัน อยู่ในตำแหน่งการงานก็ย่อมจะ ทำให้ชีวิตของชาวกุมนะคะ โดยเฉพาะในช่วง ปลายเดือนตุลาคมจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องการนะคะ เอาล่ะ ชีวิตถือว่าจะมีความวุ่นวายอยู่บางครั้งบางคราวนะคะ ที่คุณจะต้อง ไปเครียดไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้าง คนก็ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้น แต่ตรงนี้ไม่เหมาะก็ มองว่า ชาวกุมไม่ต้องกังวลค่ะ คุณจะเคลียร์ได้จัดการได้ เพราะว่าในตำแหน่งกัมมานั้นคุณจะมีดาว สู่พระ โคจรร่วมกันอยู่ จึงส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ในบางคนก็ถือว่าจะได้ขยับขยายที่อยู่อาศัย จะได้ซื้อบ้านเปลี่ยนรถนะคะ หรือจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตเข้ามาก็ได้ ดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี และดาวศุกร์นะคะ 3 ดวงนี้เขาจะทำมุมถึงกันนะคะ ได้ตำแหน่งได้เกณฑ์ที่เรียกว่าดวงเศรษฐีสี่โง่รัด เอาละค่ะ ชาว กุมนะคะ ต้องบอกเลยว่าผลของดวงดาวอาจจะไปหนุนส่งคุณนะคะ ในเรื่องของการงานตำแหน่งอาชีพ และก็ความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีนั้น เขาเป็นทั้งดาวการเงินนะคะ และก็ยังเป็นดาวโชคลาภความสำเร็จของชาวกุม ดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่ในเรื่องของ โชคลาภ การเงิน ความมั่นคง ร่ำรวยจะมี มานะคะ ในชาวกุมทั้งหลายจะได้จับต้องกันนะคะ ในด้านการงานสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวกุมนะคะ จะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งอุตตะจึงถือว่าในช่วงเวลานี้นะคะชาวกุมก็อาจจะต้องไปวุ่นวาย อาจจะต้องไปทำกิจกรรมเชิงบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นบางคนนั้นนะคะ ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ บางทีก็จะมีเรื่องของการเดินทางการติดต่อการประสานงาน การเจรจาเข้ามา และก็ ถ้าหากคุณเป็นเจ้านาย มีโอกาสที่จะได้ลูกน้องคนใหม่ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าชาวกุมค่ะ พอคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนนี้ก็ ปรากฏว่าจะมีดวงดาวหลายดวงเข้ามาชุมนุมกันในตำแหน่งกัมมะนะคะ ก็เลยอาจจะส่งผลให้ชาวกุมนะคะ ปลายปลายเดือน คุณจะมี ภาระการงานที่หนักมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะต้องทำหน้าที่หลายอย่างด้วยตัว คนเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะต้องไปช่วยงานคนอื่น จะต้องไป เป็นจิตอาสาก็ได้ ถือว่างานทั้งหนักทั้งเยอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวกุมนั้นอดทนทำไปก่อนนะคะ อย่างได้ ท้อถอย เพราะว่าในที่สุดแล้วมันจะมีความสำเร็จมีรายได้ มีผลตอบแทนที่ดีรอคุณอยู่นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ เอาล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการเงิน จะเริ่มโคจรถอยหลังแล้วนะคะ แต่ว่าตุลาคม กลายเป็นว่าดาวพฤหัสบดีนั้นจะได้รับพลังงานนะคะ จากดาวพระศุกร์ เพราะเนาะทั้งดาวพุธดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรอยู่ในราศีพิจิก ทำมุมถึงดาวการเงินได้เกณฑ์ถึงดวงเศรษฐีสี่โงรัฐ จึงนับว่าน่าจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับคุณนะคะ แปลว่าเจ้าชะตาจะได้รับผลดีนะคะ เกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีผู้นำ หมากผลมาให้มิตรสหายหรือว่าคนใกล้ตัวอาจจะ ให้โชคให้ลาภก้อนใหญ่กับ คุณหลายคนนะคะ นั่นก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเจรจานะคะ เกี่ยวกับการลงนามสัญญาต่างๆนะคะ หรือว่าจะมีโชคลาภเกี่ยวกับ บ้านรถที่ดินทรัพย์สินต่างๆ และก็เนื่องจากดาวดวงนั้นเขาจะโคจรในตำแหน่ง กัมมะนะคะ จึงแปลได้ว่าเจ้าชะตาจะได้เงินการทำงานจากการลงทุนจากการค้าขายอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนาะแม่หมอมองว่าชาวกุมคุณมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยนะคะ จะได้เงินแบบฟุกๆ หรือมีโอกาสจะได้โชค แบบไม่คาดฝันอยู่เหมือนกัน และสำหรับเลขนำโชคของชาวกุมเนาะในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเลขบ้านเลขรถ เลขโฉนดที่ดินประมาณนี้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก่อนวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ดาวคู่ครองของชาวกุมนั้นจะยังโคจรเป็นมหากับดวงชะตา นั่นก็แปลว่ามันมีเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับการพลัดพรากจากลา ความไม่สมหวังในความรักเอาละค่ะ ใครที่มีคู่มีแฟนระวังจะทะเลาะกันหนักนะคะ หรือเป็นไปได้ค่ะว่าคนรักของคุณจะเจ็บป่วยจะต้องเข้าโรงพยาบาล อย่างไรก็ตามเนาะ เมื่อได้ผ่านพ้นกลางเดือนนี้ไป ถือว่าบรรยากาศทางความรักก็จะกลับมาดีขึ้น เรียกว่า คนที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสจะได้คืนดี แต่ถ้าหากเป็นคู่ที่รักกันดีก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใครที่ยังโสด ค่ะ ถ้าคุณจะ รักใครชอบใครสักคนก็ตาม คุณก็จะต้องรอให้ ดาวอาทิตย์ย้ายราศีก่อนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนั้นเนาะ ชาวกุมคุณจะมีทั้งดาวพุธนะคะ มีทั้งดาวอาทิตย์ที่โคจรเป็นมหา กับดวงชะตาจึงส่งผลให้คุณนั้นมีเกณฑ์จะป่วยไข้ไม่สบาย คือถ้าไม่ป่วยเนาะก็อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือว่าเป็นแฟนนะคะ ที่อาจจะต้องล้มเตียงก็ได้ และก็ ด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งของดาวพุธโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ ตรงนี้แม่หมอก็มองว่าบางคน บางทีนะคะ มันจะทำให้สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับการ กรรมานะความสูญเสีย การพลัดพรากจากลา ประมาณนี้นะคะ